สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวครูขอเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะครูแชร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะสั่นสะเทือนอย่างไรชีวิตเปลี่ยนฉับพลันนะคะวันนี้ มาพร้อมกับ vibration ของความตื่นเต้นนะคะทำไมครูพี่ตุ้มต้องทำท่าทางหน้าตาให้มันตื่นเต้นทุกวันนะคะเพราะคลื่นที่จะดึงดูดได้ไวเวอร์สุดคือคลื่นของความตื่นเต้น ตื่นเต้นยังไงว้ายตายแล้ว เงินไม่พอใช้อย่างนี้ไม่ได้ต้องเป็นตื่นเต้นด้านดีเนาะทุกวันนะคะโอเคเสียงเช็คแล้วเรียบร้อยแค่แชร์ก่อน ตามมา เหมือนที่เราคุยกันวันนั้นว่าตื่นเต้นไม่ดีเหมือนแม่โสภาพูดว่า เอา ถ้าแม่โสภาเอานะครูพี่ตุ้มเอาละ อะไรอีกล่ะแม่อย่างเงี้ย งานเข้าอีกแล้วอะไรเงี้ยตามค่ะโอเค แล้วบางคนชอบพูดคำว่าอะไรนอกจากเอา ตายห้าละใช่ไหม อะไรอีกวะเวลาตกใจอ่ะชิบหายแล้วกูอย่างเงี้ยใช่ไหม มึงยังไม่ทันพูดอะไรกูขนตูดกูตั้งละอะไรเงี้ยไม่เอาเราจะตื่นเต้นด้านดีนะคะกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนนะคะครูย้ำอีกทีหนึ่งกฎเกิดก่อนจะกุ๊กแก๊กกุ๊กกิ๊ก <laughs> ก่อนจะเกิดกฎแห่งแรงดึงดูดนะมันมีกฎพ่อกฎแม่นะคะอยู่กฎหนึ่งที่ครูบอกประจำเลยก็คือกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนคล้ายๆกับที่ครูเล่าให้พวกเราฟังว่าก่อนจะเกิดคลื่นสึนามิอ่ะก่อนจะเกิดแรงดึงดูดนะสมมุติว่ากฎแรงดึงดูดคือคลื่นสึนามิใหญ่บึ้ม เอาบ้านเอาตึกเอา ชีวิตมนุษย์หายกลืนหายไปในทะเลนะมันจะมีคลื่นอยู่ใต้น้ำ เขาเรียกว่าแรงสั่นสะเทือนนะมันเป็นแผ่นดินไหวใช่ไหมมันสั่นสะเทือนอยู่ใต้น้ำแต่ยังไม่ได้โผล่มาข้างบนเหมือนกันถ้าเปรียบเป็นแรงดึงดูดนะก็คือคลื่นสั่นสะเทือนที่เราสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาว่าเราสั่นสะเทือนอย่างไรอยู่ข้างในในใจของเราเนี่ยเขาเรียกว่า กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนเป็นกฎพ่อกฎแม่กฎตัวพ่อกฎตัวแม่นะคะก่อนที่จะเกิดกฎแห่งแรงดึงดูดวันนี้สั่นสะเทือนอะไรคะตอนเช้า จุกรูไหมวันนี้ รู้สึกสดชื่นไหมคะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอะไรคะ ขายของหน้าร้านขายหมูย่างหมูย่างเราขายดีไหมวันนี้ขายดีเวอร์แล้วก็ กิจกรรมที่เราทำออนไลน์นะคะครูก็เป็นแม่ค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนักเรียน ครูก็เป็นแม่ค้าธรรมดาธรรมดาจริงๆนะเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคลื่นข้างนอกที่กระทบตาครูกระทบหัวใจครูกระทบอารมณ์ความรู้สึกครูครูก็เหมือนพวกเราเนี่ยกูก็เป็นคนมนุษย์คนหนึ่งปุถุชนขี้เหม็นเหมือนกันพูดกันตรงๆถามว่าครูกระทบจิตกระทบใจเราไหมเวลามันเกิดอะไรขึ้นปั้งกระทบ กูก็คนไม่ได้มีไม่เขาเรียกว่า มันมีอารมณ์ความรู้สึกมันมีจิตใจเหมือนทุกคนเนาะครูไม่ใช่พระอิฐพระปูน ขนาดตู้เจ้าก็ยังมีกระทบกระเทือนอันนี้เหมือนใจตู้เจ้าคนล้วนๆทำไมมันไม่กระทบแต่ครู วางสิ่งที่ครูเห็นข้างนอก เคยได้ยินแบบนี้ไหมเศรษฐีมหาเศรษฐีอะเวลาเขาล้มอะเขาล้มนะมันไม่ใช่ไม่ล้มนะไม่ใช่เรียนกฎจักรวาลแล้วไม่ล้มนะทุกคนไม่ใช่รู้กฎจักรวาลแล้วชีวิตดีขึ้นขาขึ้นตลอดกาลไม่ใช่นะมันมีเหมือนกันหมดสมมุติว่าเราล้มขึ้นมาแต่มันมีข้อแตกต่างระหว่างคนที่มีแรงสั่นสะเทือนด้านดีข้างใน กับคนที่ล้มแล้วแบบแรงสั่นสะเทือนด้านไม่ดีข้างใน คุณเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึงนะคะวันนี้ต้องเข้าลึกนิดนึงนะคะแต่ลึกไม่เยอะนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ไม่มีตังค์ติดยา อันนี้เคยเล่าแล้วแต่จะเล่าอีกทีสองคนนี้ยังไม่ได้ฟัง ไม่มีตังค์เลยติดยาเสี้ยนยาอยากกินยามากอยากยามากแล้วก็รู้สึกแบบกูไม่ไหวแล้วกูอยากได้ยากูอยากกินยา กูจะไปหาตังค์ที่ไหนวะมาซื้อยาเขาสั่นสะเทือนแบบนี้ก็คือแบบอยากหาเหยื่อสักคนเพื่อจะได้ชิงทรัพย์วิ่งราวหรืออะไรก็ตามเขาก็สั่นสะเทือนแบบเนี้ยนะคะหาเอามีดไปด้วยไปจี้อ่ะแล้วมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง อ่ะไปเดินตลาดโอ้ยวันนี้อากาศดีจัง ครูสมมุติแบบนี้นะ โอ้ดีจังเลยที่เราได้อยู่บ้านนอกขอบคุณนะการที่เราได้อยู่บ้านนอกทำให้เราแบบได้ซื้อของถูกๆมีสตางค์10 บาท20 บาท30 40 บาทถือสตางค์ออกมา100 บาทก็คือได้ของเยอะเลยขอบคุณมากขอบคุณแม่ค้าที่ปลูกผักมาขายให้ขอบคุณท้องฟ้า สายลมแสงแดดขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณแม่ค้าขอบคุณเพื่อนที่ทักทายตอนที่มาเดินตลาดเขาปล่อยขึ้นแบบเนี้ยขอบคุณรู้สึกดีจังรู้สึกมีความสุขรู้สึกแบบโอ้ยทักทายคนนั้นคนนี้รู้สึกแบบมีมิตรภาพรู้สึกแบบมีความเมตตากับทุกสรรพสิ่งกับอีกคนนึงใส่สร้อยทองมาเบ้อเร่อเลย เส้นเบ้อเร่อเลยนะ รวยแล้วก็ใส่แบบเติบเปิบมาเละบลัน แล้วก็รู้สึกว่า สั่นสะเทือนกลัวโจรมา วิ่งราวสร้อยตัวเอง แล้วก็รู้สึกตลอดเวลาว่าแบบ มันจะมีใครเห็นกูใส่สร้อยมึงจะใส่มาห้าอย่าง มึงกลัวเปิ้ลวิ่งแล้วมึงใส่มาอย่างเราคงคิดแบบนี้เนาะในใจผู้หญิงคนนั้นเขาก็คิดเหมือนอย่างนั้นเหมือนกันคือแบบกลัวคนมากระชากสร้อยว่าเฮ้ยไอ้นั่นมองหน้ากูแปลกๆไว้เฮ้ยมันเห็นสร้อยกูเปล่าวะมันจะกระชากสร้อยกูหรือเปล่าละระหว่างซื้อของก็ระแวงไปหนีบกระเป๋าไป คลื่นผู้หญิงสองคนเนี่ยคนนึงใส่สร้อยทองอีกคนนึงไม่กำตังมาแค่200เพื่อมาซื้อของแล้วขอบคุณทุกสรรพสิ่งและอีกกับอีกคลื่นโจรอ่ะอีโจรแม่งจะวิ่งราวทุกคนว่าใครจะขึ้นตรงกัน คนใส่ทองจะตรงกับโจรไหมอีนั่นจะเอาแต่อีนี่ก็กลัวเนอะป่ะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าคลื่น ระแวงสงสัยกังวลกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าจะมีคนมาวิ่งราวกูหรือเปล่านี่ครูพูดถึงแรงสั่นสะเทือนในใจเรานะ เหมือนกันพอขึ้นอ่ะอีนี่ก็สั่นอีนี่ก็สั่นแบบเสี้ยนยาอยากได้ยาไออีนี่ก็สั่นกลัวแม่งกลัวคนมาวิ่งราวพักนี้ยิ่งมีข่าวอยู่เขาจะดูข่าวลบเขาจะพูดเรื่องลบเขาจะคิดเรื่องลบยิ่งมีข่าวอยู่ว่าโจรบ้านเรามันเยอะ กูไปไหนกูก็ไม่ค่อยปลอดภัยเนี่ยเขากลัวตลอดเวลาและเขาสั่นสะเทือนความกลัวความกังวลใจความไม่แน่ใจในชีวิตและทรัพย์สินตัวเองตลอดเวลามาปะกันกับอีขึ้นโจรน่ะมาเดินตลาดเหมือนกัน อีนี่แทนที่จะไป คนที่ผู้หญิงคนนั้นอะที่แบบว่า เขาก็มีนะของมีค่านะเขาถือกระเป๋าแต่เขาไม่ได้สั่นสะเทือนความกลัว เขาหยิบตังไว้นอกกระเป๋า200เพื่อเตรียมจ่ายแล้วในกระเป๋าเขาก็สะพายกระเป๋า มีสตังค์เป็นแสนแต่เขาไม่ได้โชว์เขาเอาไว้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้สั่นสะเทือนความกลัว ปรากฏว่าโจรมันเลือกที่จะวิ่งราวสร้อยทองเพราะว่ามันล่อแหลมกว่า หนึ่งนะสองมันสั่นสะเทือนตรงกันอีนี่กลัวอีนี่อยากได้ตรงกันปุ๊บมันวิ่งราวสร้อยก่อนแทนที่จะเป็นคนที่สะพายกระเป๋าแล้วหยิบตังค์200เพื่อใช้จ่าย อันนี้ยกตัวอย่างนะเหมือนกัน ถ้าเราอยากจะมีคือชีวิตดีขึ้นฉับพลันทันใดเราต้องสั่นสะเทือนแม้ อนาคตข้างหน้าเขาเรียกอะไรดีสถานการณ์ตรงหน้ามันจะทำให้เรารู้สึกแบบกูแย่แล้วอ่ะวันนี้ยอดกูตกเวลายอดตกใจตกได้ไหมคะ ไม่ได้ วันนี้กูขายได้ซ้ำเลยครูสมมติวันนี้ฝนตกว่ะพี่ขายหมูย่างหน้าร้านไม่ดีเลยลูกค้าหายหมด ใจตก พรุ่งนี้เธอก็จะขายไม่ดีนะแต่ครูบอกว่าไม่เป็นไร ขายของเรื่องปกติมันอาจจะมีดีอาจจะไม่ดีไม่มีเขาเรียกว่าอาจจะมีดีอาจจะไม่ดีบ้างมันเป็นเรื่องปกติของการค้าการขายไม่เป็นไรเว้ยเอาใหม่ครูพูดคำว่าเอาใหม่เยอะไหม ทุกวัน จริงป่ะ เอาใหม่ เอาใหม่แปลว่าเราพัฒนาขึ้นให้ได้ดีได้อีกถูกป่ะมีลูกค้าชมไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เราแบบปิ้งหมูอร่อย ชมไหมทอดหมูอร่อยชมไหมปลาดุกวันนี้แบบน่ากินมากอย่างเงี้ยเราพัฒนาฝีมือเราขึ้นทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราพลาดไปเช่นวันนี้เราปิ้งปลาดุกไม่สุกครูสมมุติทอดหมูไม่กรอบครูสมมติแล้วก็บอกตัวเองว่าเอาใหม่พรุ่งนี้กูเอาใหม่เหมือนครูกับน้องดีมอะค่ะวันนี้เราไลฟ์สด ยอดไม่ค่อยดีว่ะสมมตินะครูบอกน้องดีมว่า ไม่เป็นไรลูกพรุ่งนี้เอาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดโปรแบบนี้นะมันน่าจะดีขึ้นไม่เป็นไรลูกเอาใหม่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 แปลว่าพัฒนาได้อีกพัฒนาได้อีกพัฒนาได้อีกไม่ใช่เห็นแล้วแบบบ่น กูไม่ขายแม่งละ มันคงแบบแย่แล้วมันไม่มีคนไม่มีตังค์หรือเปล่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่ากูเลยขายไม่ดียิ่งเราซ้ำๆพูดซ้ำๆเมื่อวานจำได้ไหมพูดอะไรซ้ำๆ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 มันจะเกิดขึ้นจริง คิดอะไรซ้ำๆซ้ำๆกูแม่งแย่กูแม่งไม่มีเงินเงินไม่พอใช้เงินแม่งหายากเศรษฐกิจไม่ดีซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดเป็นแรงดึงดูดตอนที่เราพูดนะมันสั่นสะเทือนแล้วนะมันพูดปุ๊บมันคิดยัง พอคิดเสร็จจิตใจรู้สึกยังกูแย่ว่ะถูกปะทำไมไม่พูดเรื่องดีเช่น ไม่เป็นไรวันนี้ขายไม่ดีกูเชื่อว่าพรุ่งนี้เอาใหม่มันมีประโยคนึงที่ครูชอบพูดมากเมื่อวานครูพูดในไลฟ์ให้พวกเราพูดในไลฟ์พวกเราจำได้ไหม ประโยคเมื่อวาน ฉันเสกสร้างเสกนะชีวิตฉันใหม่ ได้เสมอฉันเสกสร้างชีวิตใหม่ฉันได้ในทุกๆวันแปลว่าตะวันขึ้นใหม่ปุ๊บ เราต้องมีอะไรคะพัก ความหวังใหม่ เพราะพระอาทิตย์มันขึ้นใหม่ เมื่อวานจบไปแล้วใช่ไหมวันนี้วันใหม่ละมีความหวังใหม่หรือยังจ้าวันนี้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องโปรมีความหวังใหม่ไหม มีความหวังใหม่ไหมคะว่าเดือนนี้เราจะยอดขายพุ่งกระฉูดขึ้นกว่าเดือนที่แล้วมีความหวังใหม่หรือยังว่าร้านหมูย่างเราจะขายดีกว่าเดิมแม่ทีม2ทีม จริงไหมเราต้องมีความหวังใหม่ในทุกวันไม่เอาเมื่อวานจะเป็นเมื่อวานเป็นยังไงก็ตามแต่วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นใหม่พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ทุกวันปะ มีวันไหนที่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นมีไหม ให้ทำตัวเหมือนพระอาทิตย์ฉันขึ้นใหม่ได้ทุกวันฉันส่องแสงในตัวเองได้ทุกวันถึงแม้ใครจะไม่ส่องแสงพระจันทร์ดวงดาวอะไรก็ตามที่อยู่ในพื้นโลกจะไม่ส่องแสงแต่พระอาทิตย์จะส่องแสงใหม่ขึ้นได้ทุกวันให้คิดว่าตัวเองเป็นเหมือน พระอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ได้ทุกวันและความหวังใหม่ครูรู้สึกดีนะเวลาเขาพูดเรื่องความหวังใหม่ตั้งความหวังใหม่ของตัวเองให้ได้ทุกวันอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาครูจะไลฟ์วันนี้ครูจะไลฟ์นะครูจะไลฟ์ครูจะมีเขาเรียกว่า โปรโมชั่นนะคะใครที่อยากจะได้รับโปรโมชั่นเดี๋ยวไปเจอกันในช่อง TikTok ของครูพี่ตุ้มนะคะช่องหลักนะครูจะตั้ง เขาเรียกครูจะจัดโปรที่เป็นแบบโปรแบบโปรโคตรว้าวอ่ะให้กับ FC ให้กับ FC ของ 4L อย่างเงี้ยครูรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นว่ะเห็นไหมความตื่นเต้นมาแล้วนะมีความหวังใหม่แล้วนะอะไรที่เราเห็นวันนี้สมมติว่าเมื่อวานสมมตินะเมื่อวานยอดไม่ดีช่างแม่งช่างมึงช่างมันวันนี้เอาใหม่เห็นปะมีคำว่าเอาใหม่แก สั่นสะเทือนแล้วไง สั่นสะเทือนละเอาใหม่ดีขึ้นดีขึ้นไม่แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมมหาเศรษฐีที่เขาแบบ เขาเรียกเจ๊งกับบงอ่ะเคยเห็นมหาเศรษฐีเจ๊งไหม รู้จักคุณตันอิชิตันไหม ใครรู้จักบ้าง สมมติว่าวันนี้พี่ตุ้มไม่เหลือตังค์สักบาทเดียว ท้าทายทุกคนท้าทายระบบ สมมติเฉยๆใครไม่สบายลูก กินยานะลูกนะนะเหรอ อย่าใช้นะเข้าโขนะพักนี้ฝนตกโอเคป่ะไอกับงอกกับแงก ช่วงนี้เนี่ยพวกเราสุขภาพดีขึ้นนะอย่าเป็นหวัดนะถ้าเป็นหวัดเดี๋ยวจะติดกันนะเป็นหวัดเปล่า หรือว่าไอเฉยๆอ๋อกินยาซะพักผ่อนให้เพียงพอวันติดนี่มันต้องมาทำงานเนอะคุณยายโสภามันต้องเรียกใช้เนอะ เมื่อกี้ครูพูดเรื่องอะไรวะ คุณตันอิชิตันทำไมเขาเจ๊งกระบงไปแล้วอ่ะ ครูเปรียบเทียบเหมือนครูพี่ตุ้มเองตอนนี้ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะแล้วครูไม่เหลือตังเลยสักกระบาทเดียว ไม่เหลือเลยนะทุกคนว่าวันนี้ครูจะหาตังได้ปะ ทำไมหาได้อ่ะ มั่นใจ มีอะไรคะ mindset ดี มีวิธีการที่ยอดเยี่ยม มีทักษะในการทำมาหากิน มีปากวาจาประกาศสิทธิ์ครูหยิบอะไรมาขึ้นไลฟ์สดปุ๊บได้ขายจริงไม่จริงครูไม่มีตังค์สักบาทเลยน้องดีมมาทำงานกับครูด้วย ถึงไม่มีน้องดีมครูนั่งทำตะกร้าคนเดียวก็ได้แต่ยากหน่อยช้าหน่อยเพราะครูไม่ค่อยได้ทำทักษะในการทำตะกุ้งตะกร้าผูกตะกุ้งตะกร้าครูอาจจะมีน้อยแต่ ไม่มีตังค์สักบาทนะที่รักที่รักจำไว้นะทุกคนเลยนะ แต่ถ้าเรามีสมองอัจฉริยะเรามี mindset ที่ยอดเยี่ยมเรารู้สึกว่าคนอย่างกูเกิดมาเป็นคนชาติหนึ่งตอนนี้กูไม่มีสักบาทแล้วทำไมกูจะลุกขึ้นมาทำเงินใหม่อีกไม่ได้วันนี้ครูสามารถทำเงินได้ 10,000 บาทเชื่อปะ ก็มาเชื่อยังไงตึงวันนี้ก็ได้หลายหมื่นต่อวันละไม่มีตังยิง ad เลยนะมีแค่ตัวของครูพี่ตุ้มแล้วก็มีปากครูพี่ตุ้มเนี่ย แล้วครูไม่มีสินค้าด้วยสมมติ ครูไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อนจำได้ไหมตอนที่เราทำครีมว่านหางจระเข้จำได้ปะพี่นุ้ยครูไม่มีของเลยเลยลูกสิ่งที่ครูมีคืออะไรรู้ปะกระดาษหนึ่งแผ่น ก้านจระเข้หนึ่งก้านจระเข้วะว่านหางจระเข้หนึ่งกาบ ใครจำ moment นั้นได้บ้างน้ามากับน้าโสพันธ์อยู่กับครูแล้วก็พี่นุ้ยตอนนั้นนะครูไม่มีอะไรเลยลูกไม่มีกระตัง ไม่มีครีมตอนนั้นมันเป็นยุค pre-order ครูไปขุดว่านหางจระเข้มาหนึ่งกาบบอกว่าน้ามาไปเอาหางจระเข้มาให้พี่กาบหนึ่งครูมีไอเดียทันทีว่าครูอยากทำสิ่งเนี้ย แล้วครูก็ใช้ปากครูพูดค่ะครู pre-order วันนั้นครูได้ตังค์หลายหมื่นทุกคนเชื่อปะ ครูกะเลยว่าครูจะทำเนี่ยว่านเนี่ยแล้วครูรู้สูตรละเพราะว่าครูเป็นนักพัฒนาสูตรสมุนไพรแล้วครูก็บอกทุกคนว่าทุกคน ว่านหางจระเข้เนี่ยมันทำให้หน้าครูดีขึ้นหน้าที่ครูเคยเป็นสิวเป็นหลุมเป็นบ่อลูกขุมขนห่างกว้างเนี่ยมันกระชับแล้วมันทำให้มันดีขึ้นทุกคนครู pre-order ถ้าอยากได้กำไรครูคิด rate ล่วงหน้าเลยแล้วครูก็ประกาศไปปึ้งไม่มีอะไรเลยมีแค่ว่านหางจระเข้และรูปคุณสมบัติอีกหนึ่งรูปครูสร้างเงินวันนั้นวันเดียวได้หลายหมื่นทุกคนเชื่อปะ เชื่อปะเนี่ย แล้วตอนนี้ถ้าครูไม่มีตังค์สักบาทเชื่อไหมว่าครูจะ make money ได้ไม่ต่ำกว่า1 บาทต่อวันเชื่อปะ พวกเราเชื่อตัวเองอย่างที่เชื่อครูพี่ตุ้มได้ไหม ได้ไหมลูก กระงอกหัวจ้าจ้า จะเชื่อดีกว่าอีกให้อย่างดีวะ น้ามาเชื่อไหมจะไปคุดจี้กุงอย่างเดียว <laughs> วันนี้กูไม่ได้มาเนี่ยกากูมีตังค์สักบาทอย่างดีว่าคุดจี้กุงอย่างเดียวถามว่าดีไหมดีกว่าไม่คิดอะไรเลยแต่ครู advance ถึงขนาดที่เขาเรียกว่าใช้แบบ ความสามารถของตัวเองในการพูดในการแสดงออกในการไลฟ์สดในการทำคลิปหรืออะไรก็ตามทำให้คนเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจแล้วเรา manifest หรือเสกเงินเสกสร้างเงินของเราได้เป็นจำนวนมหาศาลแม้เราจะไม่มี ตังค์สักบาทไม่มีต้นทุนอะไรเลยถ้าพวกเราเชื่อแบบนี้นะพวกเราจะไม่มีวันจน ไอดีมเองต้องเชื่อใจตัวเองมากกว่านี้ถ้าไม่มีแม่ตุ้มเองอยู่ได้ไหมเองต้องบอกว่าหนูอยู่ได้ ไม่มี 4L อยู่ได้ไหมหนูต้องบอกว่าหนูอยู่ได้ไม่รู้ว่ากูไม่รู้กูต้องมีสักทางที่กูอยู่ได้นึกออกปะ จะไปขึ้นลำไยก็ได้อีกมั้งอ่ะ ใช้ความสามารถตัวเองอ่ะหนูเก่งอะไรหนูรู้นี่ใช่ป่ะว่าหนูเก่งอะไรหนูรู้นี่ว่าหนูเก่งอะไรแบบเนี้ยแล้วมันมีความมั่นใจเหมือนที่ครูพี่ตุ้มมั่นใจว่ากูไม่มีตังค์สักบาทวันนี้กูก็เสกเงินได้ถ้ามั่นใจแบบนี้นะไม่มีวันจนเชื่อป่ะเพราะอะไรครูสั่นสะเทือนเห็นนะกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนมันสั่นสะเทือนอยู่ในใจครูเนี่ยครูพูดครูยังขนลุกเลยว่ากูสามารถเสกสร้างเงินได้ง่ายมากฉันสามารถเสกสร้างเงินได้แบบตามที่ใจฉันปรารถนา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็มั่นใจว่าฉันหาเงินได้ง่ายมากทุกคนเข้าใจไหม ไม่ว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำอะไรขายได้ฉันขายหมดถ้ามีความมั่นใจแบบนี้และสั่นสะเทือนแบบเนี้ยไม่สังเกตเหรอคะทำไมคนรวยอย่างคุณตันอิชิตัน เจ๊งนะเป็นหนี้เป็นร้อยล้านนะตอนนั้นนะเจ๊งไปเรียบร้อยเขาสามารถลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาแค่ปีเดียว ไม่มีสักบาทเป็นหนี้ติดลบอีก100 ล้านต่างกันที่ตรงไหนคะ mindset ความคิดความมั่นใจอารมณ์ความรู้สึกนี่คือแรงสั่นสะเทือนที่ซ่อนอยู่ข้างในเราอ่ะครูถามกลับไปยัง14ล้านลูกตาที่ดูครูพี่ตุ้มอยู่ตอนนี้พวกเราสั่นสะเทือนอะไรในใจเรามีความกลัวซ่อนอยู่ในนั้นไหมลูก มีไหม บางช่วงขายไม่ดีสั่นสะเทือนความกลัวมีไหมมี ถามว่าครูพี่ตุ้มมีไหมมีแต่ปัดมันออกไม่เป็นไรเว้ยกูทำได้ กูแม่งอัจฉริยะกูมีสมองสุดเอยะอัจฉริยะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกูไปต่อได้เสมอให้บอกตัวเองแบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่มันอยู่ข้างในเราโดยที่แบบบอกใครไม่ได้บอกว่ากูแม่งโคตรมั่นใจอ่ะขอให้กูได้อ้าปาก ขอให้กูได้ออกกล้องแล้วสมัยเนี้ยมันง่ายมากเพราะมันมีกล้องใช่ปะลูกมันมีมือถือถูกปะให้เองไม่กลัวมือถือนะใครกลัวมือถือมั่ง ใครกลัวกล้องมั่ง อีหมูแม่ถามอีหมูว่าอีหมูให้มึงไปฝึกไลฟ์สดกับแม่กับมึงมาขายหมูย่างมึงเลือกอันไหนแม่หนูอายหนูขอไปขายหมูย่างดีกว่าเองขายหมูย่างก็ดีลูกมันได้ตังค์แต่มันได้ช้ากว่ากล้องออนไลน์จริงปะกว่าโซเชียลจริงปะมันสั่นสะเทือนแบบนี้ลูกไม่ว่าเองจะไปอยู่ เหมือนเมล็ดพันธุ์อะขอพูดคำนี้นิดนึง เมล็ดพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าเองจะไปตกอยู่ในพื้นที่ตรงไหนไปตกอยู่ในห้วยเจริญเติบโตได้ไหมคะ ในห้วยคือไหน ว่าอันวัดตู้จีป่ะ <laughs> คอมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเตอวัดตู้จีมีสัญญาณก่อน พอมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ในห้วยในดอยพอเองก็รวยได้เองต้องมั่นใจแบบไม่สั่นสะเทือนแบบเนี้ยเมล็ดพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าเองจะตกไปอยู่ณพื้นที่ตรงไหนมันก็เจริญเติบโตงอกงามงอกเงยผลิดอกออกผลเป็นเงินเป็นทองเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยให้เราได้เชื่อแบบนี้ปะ ถ้ายังมันยังไม่เชื่อนะ train ความคิดตัวเองให้สั่นสะเทือนแต่ด้านนี้กูทำได้กูเก่งโอ้โหกูมีความสามารถทุกคนเลยทุกคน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 มีความสามารถบางเรื่องเยอะกว่าพี่ตุ้มมากพี่ตุ้มไม่ได้งูลวกคนเดียวนะ เรื่องนี้ยกให้ติ๋ม เรื่องนี้ยกให้ไอ้น้องพิมพ์ เรื่องนี้ยกให้อีหมู เรื่องนี้ยกให้ไอ้หญิงไอ้หญิงนี่มันเป็นผู้หญิงสารพัดเนาะไม่ใช่สารพัดพิษนะ <laughs> มันทำได้หมดนะอีจวง มันสอนครูพี่ตุ้มไปล้างสระว่ายน้ำนะ มันสอนกูแล้วทำไมกูจำไม่ได้ว่ากูล้างไม่ได้ มันเปิดตรงไหนว่าเปิดท่อไหนมันมีทักษะในการเป็นช่างนะใช่พี่หญิงถูกปะ เวลาอะไรเสียเวลาเครื่องเหยียบแชมพูเสียเรียกใครไอ้นัท ใช่ไหมเรียกใครไอ้แม็กเรียกพี่หญิงทำไมพี่หญิงทำได้ทุกคนมีความเจ๋งอยู่ในตัวเองจริงป่ะถ้าทำของกินเรียกทำไข่เจียวเรียกใคร เห็นปะล่ะ ตำน้ำพริกตำส้มเรียกใครพี่อู๊ดแต่บอกพี่อู๊ดหน่อยพี่อู๊ดจะไปใส่ผงชูรสนางนะผมพี่ลวง <laughs> เห็นป่ะ เรื่องการบริหารจัดการสต็อกไม่มีขาดต้องเรียกใครเจ๊หนุยเห็นปะล่ะทุกคนเก่งไม่เหมือนกันทุกคนเก่งต่างกันแต่เราจะสั่นสะเทือนความเก่งความมั่นอกมั่นใจในศักยภาพของตัวเองออกมาได้หรือเปล่าไลน์นี้เข้าใจใช่ไหมลูก ถ้าปลูกฝังให้ตัวเองเก่งไม่ต้องมีใครชมเราบอกตัวเองบ่อยๆกูเก่งกูเจ๋งกูแจ๋วไม่มีตังค์สักบาทลองคิดนะถ้ากูไม่มีตังค์สักบาทตอนนี้กูจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองมีตังค์ขึ้นมาในวันเดียวลองคิดว่าฉันจะทำอะไรดีคิดเล่นๆอย่าซีเรียสนะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวมึงเครียดกันอีกโอ้ยทำไม่ได้พี่ตุ้มอะไรเงี้ยไอ้ดิมบอกว่าหนูไปชวนแม่ไลฟ์สดดีกว่า อย่างน้อยที่สุดอะสมมติว่า 100% หนูขอสัก20ก็ยังดี <laughs> หนูทำตะกร้าให้แม่เองอะไรเงี้ยนึกออกป่ะเราต้องรู้ว่าเราเจ๋งอะไรเราเก่งอะไรโอเคไหมทุกคนสั่นสะเทือนแบบนี้ไม่มีวันจนครูบอกเลยมันจะดึงดูดแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่งคั่งร่ำรวยผลิดอกออกผลตลอดเวลาโอเคไหมไปเตรียมตัวสวดมนต์กัน